สวัสดีครับทุกคน และในวันนี้เราก็กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับเกม Roblox แมพ Kaiju universe ซึ่งก็ใช่แล้วครับผมในคลิปนี้นะครับทุกคนผมจะพาทุกคนไปทำการรีวิวตัวละครตัวใหม่ล่าสุดของตัวเกมกันนะครับทุกคนนะนั่นก็คือจะเป็นทางด้านของเจ้าตัวละครตัวนี้เลยนะครับผมตัวละครที่มีชื่อว่าเจ้า Lorgath นั่นเองนะครับก็จะเป็นตัวละครตัวใหม่ล่าสุดของณปัจจุบันนี้เลยนะครับผมนะก็พูดตรงๆเลยนะครับเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมีราคาไม่แพงเลยนะครับผมรู้สึกว่าประมาณ สามหมื่น กว่า G เซลเท่านั้นนะครับผมก็คือคุณซื้อได้เลยนะครับไม่ต้องมานั่งฟาร์มให้เสียเวลานะครับทุกคนก็สามารถซื้อได้เลยนะครับเพียงแค่คุณมีเงินเท่านั้นเองนะครับก็คือจะเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าเจ้า Lorgath ตัวนี้นั่นเองนะครับแล้วก็รู้สึกว่านะครับผมเหมือนกับทางตัวเกมนั้นเขาได้ทำการเอาเจ้าตัว Lorgath ตัวนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นเหมือนกับคู่ปรับหรือว่าเป็นอะไรของเจ้ากามันด้าด้วยนะครับทุกคนนะแล้วก็ในอัปเดตครั้งนี้เนี่ยยังมีทางด้านของเจ้ากามันด้าด้วยนะครับผมที่มีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมนะครับรู้สึกว่าจะเป็น damage แล้วก็เพิ่มเลือดแล้วก็ skill อะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับยังไงทุกคนก็สามารถลองไปดูกันได้นะครับเอาแบบประมาณว่าเป็นเหมือนคู่หูหรือว่าคู่ปรับกันนั่นเองนะครับสองตัวนี้นะก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูเจ้าตัวละคร Lorgath ตัวนี้กันก่อนนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยนั้นนะครับทุกคนผมต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้นะครับมันจะมีตัวละครตัวนี้ด้วยนะครับผมที่ทำการอัปเดตมาคือเจ้าไซรอนตัวนี้นะครับที่เป็นงูอะไรสักอย่างเนี่ยตัวนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะพาทุกคนไปตัวนี้ให้ดูนะครับเพราะว่าผมฟาร์มสำเร็จแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ซื้อมานะครับผมตัวนี้มาซะก่อนนะก็เดี๋ยวมาดูเจ้าตัว Lorgath ตัวนี้กันก่อนดีกว่านะครับทุกคนนะก็อย่างแรกไปเลยครับผมดูกันที่ stat กันก่อนนะครับ stat ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเลยที่ สี่พันหกร้อย นะครับแล้วก็ตันอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับก็ถือว่าเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ charge rate ตามนี้ walk สิบสี่ วิ่ง ยี่สิบเจ็ด นะครับว่ายน้ำหกสิบห้า ก็ถือว่าไม่เร็วอะไรเลยนะครับทุกคนจะมี stat ประมาณนี้นะแล้วก็ท่าต่างๆของมันนะครับผมก็จะมี damage ประมาณนี้เลยนะครับ สี่ร้อยแปดสิบ สี่ร้อยหกสิบ สามร้อยสิบ นะครับผมว่าน่าจะไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่ก็ต้องมาลองดูในเกมอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามันจะสามารถทำอะไรได้บ้างนั่นเองโหอะไรวะเนี่ยท่านี้ damage หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับน่าจะแรงน่าดูเลยนะอ่ะโอเคทุกคนถ้างั้นไปดูในเกมกันดีกว่านะครับว่าเจ้าตัวละคร Lorgath ตัวนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับทุกคน let's go โอเคครับทุกคนแต่แต่แต่และนี่นะครับทุกคนก็คือตัวละครใหม่ล่าสุดของ Kaiju universe นะครับผมหรือว่าจะเป็นทางด้านของเจ้า Lorgath นั่นเองโอ้โหทุกคนก็พูดตามตรงเลยนะครับว่ามันคือตัวอะไรวะเนี่ยผมนึกภาพไม่ออกเลยนะครับทุกคนว่ามันคือตัวอะไรเนี่ยมันก็แบบลักษณะที่เป็นเหมือนกับสัตว์เลื้อยคลานนะครับมีสองแขนสี่ขาประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นเหมือนด้วงหรือเป็นอะไรประมาณนี้นะครับผมรู้สึกว่าจะเป็นตัวละครแบบออกแนวเป็นก้อนหินเป็นอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผมเหมือนเจ้ากามันด้าอะไรอย่างนี้นะแล้วก็รู้สึกว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครเหมือนกับธาตุน้ำนะครับสามารถใช้ skill น้ำได้เลยนะครับเดี๋ยวเป็น skill อะไรก็ไปลองดูก็แล้วกันนะซึ่งอย่างแรกตัวโมเดลนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยก็ เหมือนกับเป็นลูกหมาหรืออะไรสักอย่างนะเป็นปลาผสมกับอะไรไม่รู้นะครับหลากหลายเลยนะซึ่งดีไซน์นะครับผมก็บอกเลยว่ามันก็ดูโอเคดูเป็นแบบสัตว์ไม่มีพิษมีภัยไม่ใช่สิดูเป็นประมาณว่าเหมือนสัตว์ตัวเล็กๆนะครับไม่ค่อยมีพิษมีภัยแต่มันต้องแบบมีความน่ากลัวอยู่ในตัวอะไรประมาณนี้เป็นเหมือนกับอารมณ์แบบไคจูเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยก็พูดได้นะครับไม่น่าจะเป็นไคจูระดับ end game นะครับตัวละครตัวนี้นะก็อ่ะประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็แอนิเมชันตอนเดินดูหน่อยซิเป็นยังไงนะครับก็ค่อนข้างที่จะเดินต้มๆเตี้ยมๆแบบนี้นะครับแอนิเมชันดีนะผมว่าไม่ได้แย่นะครับแต่ผมก็สงสัยนะครับว่ามันจะมีไอ้เกาะตรงนี้ขึ้นมาทำไมวะแล้วก็ข้างในเนี่ยทุกคนสังเกตไหมว่ามันมีหน้าข้างในด้วยนะครับผมหน้าเหมือนปลาดุกเหมือนอะไรก็ไม่รู้นะครับอยู่ข้างในตรงนี้นะเห็นไหมเออนะประมาณนี้นะครับผมเดินสี่ขาอ่าแล้วก็มีสองแขนตรงนี้นั่นเองนะครับเหมือนปลาดุกเว้ยเหมือนปลาดุกอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยแล้วก็ตอนวิ่งนะครับทุกคนก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยนะครับก็ค่อยๆวิ่งไปข้างหน้าแบบนี้นะโอ้โหดูแบบไม่ค่อยสมดุลยังไงไม่รู้อ่ะมีแขนใหญ่ๆหัวใหญ่แบบเนี้ยแล้วแบบดูไม่ค่อยจะวิ่งแบบสมประกอบสักเท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้าตัวละครตัวนี้เนาะซึ่งต่อมานะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันที่ skill ของเจ้าตัวละครตัวนี้กันต่อเลยนะครับผมนะซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับผมจะมีด้วยกันทั้งหมดแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ skill นะครับแล้วก็มีท่า V นั่นเองพร้อมกับหลอดตรงนี้นะครับผมหลอดนี้ก็คือหลอดมันเขียนว่า flood นะครับน่าจะเป็นหลอดเกี่ยวกับน้ำท่วมหรือว่าเกี่ยวกับน้ำอะไรสักอย่างนะครับผมดูที่ว่าเราตรงนี้ผมยังไม่มั่นใจนะครับว่ามันใช้สำหรับทำอะไรได้บ้างแต่ก็น่าจะไปใช้สำหรับการที่เราสามารถเพิ่ม damage ได้ผมคิดว่าประมาณนั้นนะครับทุกคนนะแล้วก็ท่าต่างๆมาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับผมเริ่มต้นกันด้วยท่าหนึ่งกันก่อนนะครับทุกคนไปกันครับผมท่าหนึ่งเป็นยังไงนี่ท่าที่หนึ่งนะครับผมเป็นการใช้มือของมันนะครับผมในการตะปบใส่คู่ต่อสู้นั่นเองโอ้โหก็ตะปบซ้ายตะปบขวาประมาณนี้นะครับก็ตีไม่เร็วนะตีค่อนข้างที่จะช้าเลยนะครับก็ค่อยๆต้มๆเตี้ยมๆแบบนี้ไปนะครับผมใช้พลังแห่งการตีพ่อตีแม่นะครับผมมือแบบมือโคตรใหญ่เลยนะอ่าแล้วก็ต่อไปนะครับทุกคนท่าสองครับผมท่าสองคือท่าอะไรอ่าไปข้างหน้านะครับผมพร้อมกับการทุบดินแบบนี้เลยนะครับผมโอ้ยมีเอฟเฟกต์ด้วยเว้ยเฮ้ยเท่จัดนะครับมีเอฟเฟกต์ด้วยไม่ธรรมดานะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็น combo หรือเปล่านะแต่ก็น่าจะไม่ใช่ combo นะครับทุกคนเป็นประมาณนี้เลยอ่านะครับผมท่าสองนะแล้วก็ต่อไปครับทุกคนต่อไปคือท่าที่สามนะครับท่าที่สามมีชื่อว่าท่า Tsunami Crash ทุกคนดูซิเป็นยังไงเฮ้ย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 ท่าที่สามนะครับทุกคนเป็นการเสกนะครับเขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ยโอ้โห ก้อนคลื่นยักษ์สึนามินะครับผมไปข้างหน้าแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ย้อนกลับมาที่ตัวเราเองโอ้โหผมบอกเลยนะครับว่ามีท่าแบบนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยเกมมันก็ทำให้น่าเล่นแล้วก็ไม่น่าเล่นไปในตัวเลยนะครับเพราะว่าท่านึกออกไหมถ้าสมมุติเรามาใช้กันแบบท่าสามเยอะๆมันดูมั่วๆไงไม่รู้อะแล้วผมมองว่า damage อาจจะไม่แรงเท่าไหร่ด้วยนะครับผมเพียงแค่ว่ามันสามารถที่จะแบบอะไรอะใช้ได้ระยะไกลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สะท้อนกลับมานะครับคือผมว่าน่าจะโดน knockback กันบ้างแหละพวกนี้นะครับใครที่โดนแบบ damage ของเจ้าตัวนี้นะครับเห็นไหมโอ้โหนี่คือน่าจะแบบเขาเรียกอะไรนะถึงจะออกไปเยอะแบบนี้แต่ก็ไม่ได้เงินไม่ได้อะไรนะครับเพราะมันน่าจะบล็อกเอาไว้นั่นเองนะครับมันดูขี้โกงเกินไปว่ะเออท่านี้ขี้โกงมากเลยนะแล้วก็ต่อไปก็คือท่าสี่ครับผม Reef Displace นะครับผมก็คือเป็นเหมือนปะการังปะปะการังนี้โอ้โห เป็นก้อนปะการังแบบนี้ขึ้นมาเลยนะครับผมนะแล้วก็น่าจะสร้าง damage ได้แล้วก็น่าจะทำให้ศัตรูนั้นติด ground นั่นเองก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมท่าของมันมีไม่เยอะนะแต่ก็ดูขี้โกงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยคือถ้าไปเทียบกับตัวเก่าๆนะทุกคนอย่างเช่นมาลาซีเอเวอร์คอร์อะไรเงี้ยผมว่าตัวนี้นี่สู้สบายเลยนะครับด้วยราคาแค่ สามหมื่น เองอ่ะเหมือนคาคินอสด้วยอะไรประมาณเนี้ยคือผมมองว่าแบบมันสามารถเอาไปสู้ได้สบายเลยนะครับมันจะทำให้เสียสมดุลเกมหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้นะครับทุกคนนะโอเคต่อไปครับทุกคนท่า V ครับผมเป็นยังไงอ๋อ ท่า V นะครับผมจะเป็นท่าแห่งการชาร์จนะครับทุกคนนี่เฮ้ยเท่ว่ะชาร์จประมาณนี้เลยนะครับก็คือชาร์จฟลอตตรงนี้นะครับผมก็คือเป็นหลอดตรงนี้นะสามารถชาร์จเต็มหลอดได้แล้วก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วก็เป็นยังไงต่อดูซิสามารถใช้ทำอะไรได้ไหม เอฟเฟกต์อะไรเปลี่ยนหรือเปล่า ไม่น่าเปลี่ยนนะแต่ผมมองว่า damage น่าจะเพิ่มขึ้นนะครับทุกคนประมาณนี้นะถ้าใครรู้ข้อมูลก็สามารถมาบอกผมได้นะครับอันนี้ผมไม่มั่นใจนะอ่าแล้วก็นี่ก็ย้อนกลับมาเหมือนเดิมเออก็ถือว่าดูดีนะแล้วก็ดูแบบเล่นง่ายดูเล่นไม่ยากนะครับแต่ว่ามันจะทำให้เกมเสียสมดุลหรือเปล่านี่ไม่รู้นะครับแล้วก็อ่ะต่อไปในน้ำครับผมในน้ำเป็นยังไงดูซิท่าหนึ่งอ่าท่าหนึ่งตะปับตะปบเหมือนบนบกนะครับแล้วก็ท่าสองเป็นยังไงท่าสองอ่าพุ่งนะครับเป็นการพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็ท่าสามท่าสามตุ้มโว้ อะไรวะเนี่ยลูกบอลไฟเหรอเฮ้ยลูกบอลไฟลูกบอลน้ำทุกคนเป็นการเสกลูกบอลน้ำโจมตีใส่ศัตรูได้เลยนะครับผมนะเออก็ตัวนี้น่าจะเหมาะอยู่ในน้ำเหมือนกันนะแต่ก็พูดตามตรงว่าไอ้ท่าสามนี่ผมมองว่าอยู่บนบกน่าจะคุ้มกว่านะอยู่ในน้ำมันไปตีใครว่าปกติไม่ค่อยลงน้ำกันอยู่แล้วทุกคนนึกออกปะเนี่ยเป็นลูกไฟลูกอะไรอย่างเงี้ยเออแต่เอฟเฟกต์อะไรก็ค่อนข้างที่จะสวยดีนะครับทุกคนนะอ่ะเป็นประมาณนี้กันแล้วกันนะครับแล้วก็มาสุดท้ายนะครับทุกคนมาดูกันที่ท่าคำรามของเจ้าตัวละครตัวนี้กันหน่อยดีกว่านะครับเริ่มต้นจากท่า อาร์ กันก่อนเลยนะ อ่าโอเคนะครับผมแอนิเมชันดีนะครับผมแต่เสียงไม่ค่อยผ่านสักเท่าไหร่นะผมว่าเสียงมันแปลกๆนะแล้วก็เออเหมือนกับว่าเราเห็นตัวตนที่แท้จริงของมันด้วยนะครับผมข้างในกระดองตรงนี้เอ้ยมันก็เรียกว่าอะไรดีวะเหมือนด้วงเหมือนเต่าเหมือนอะไรก็ไม่รู้ทุกคนลองนึกเอาแล้วกันนี่ประมาณนี้นะครับผมหน้าเออเหมือนหมาปักเหมือนหมาน้อยเลยทุกคนจริงๆนะครับนี่คือท่า R เนาะแล้วก็ต่อไปท่า T ครับผมเป็นยังไง อ๋อ ท่า R กับท่า T นะครับผมเสียงไม่ต่างกันเท่าไหร่นะแล้วก็แอนิเมชันก็แตกต่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ผมมองว่าแอนิเมชันท่า T นี่เท่จัดว่ะเป็นการคำรามแบบกึกก้องแบบหืมเขาเรียกว่าอะไรวะค่อนข้างที่จะดูแบบ หน้าเกรงขามเออพูดประมาณนี้ดีกว่านะครับถึงแม้ตัวละครมันจะดูแบบก็ล็อกก็แก๊กนิดนึงแล้วก็เออใช่เหมือนตัวละครแบบในไคจู Pacific Rim เหมือนกันทุกคนผมก็นึกอยู่นะว่าเออเหมือนกับไอ้นั่นแม่ที่เป็นตัวละครอะไรวะที่อ้วนๆนะทุกคนไลจินไลจูหรือว่าอะไรสักอย่างก็ผมนึกนึกไม่ออกทุกคนถ้าใครเคยติดตามผมมาตั้งแต่สมัยก่อนนะครับผมมันก็จะมีแบบ Kaiju universe เนี่ยมันเคยกำลังจะสร้างตัวละครจาก Pacific Rim นะครับทุกคนก็คือจะเป็นตัวนั้นแหละไลจูบอกว่าไม่น่าใช่ไลจูชื่ออะไรทุกคนจำได้ไหมที่ตัวอ้วนตัวใหญ่ๆอ่ะที่เคยมีภาพหลุดมานะครับก็น่าจะเป็นตัวนั้นก็ได้แล้วก็เขาเอากลับมาทำใหม่ปะเออเนี่ยดูหน้าดูอะไรเนี่ยมีความอ้วนมีความอะไรผมว่าคล้ายเลยนะครับน่าจะเป็นตัวนั้นแหละยังไงก็ทุกคนคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์มาบอกผมกันได้เลยนะครับทุกคนนะอ่ะไปแล้วครับทุกคนไปไปลองเล่น gameplay กันดูดีกว่านะครับทุกคนว่าตัวนี้จะเล่น gameplay สนุกแค่ไหนกันเช่นนะครับทุกคน let's go โอเคมาครับทุกคนและตอนนี้นะครับผมก็พาทุกคนกลับกันมาที่เกาะโตเกียวกันอีกเช่นเดิมตามเคยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมาลองเล่นเจ้า gameplay ของเจ้าตัวละครตัวนี้กันดูนะครับผมนะ Lorgath นั่นเองนะครับซึ่งก็มาครับจังหวะนี้โหผมบอกเลยนะครับว่าไม่รู้เป็นอะไรนะครับผมตอนนี้เนี่ยตัวเกมมันค่อนข้างที่จะ lag มากๆเลยนะครับไม่รู้มีใครเป็นเหมือนผมบ้างแต่ว่าแม่งโคตร lag เลยนะครับถ้ามาโตเกียวนะก็ถ้า lag อะไรก็ต้องขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมนะอ่ะก่อนอื่นเลยแล้วกันทุกคนขออนุญาตลองใช้ท่าสามได้ปะอยากลองใช้ท่าสามกับตึกดูนะว่ามันสามารถสร้าง damage ได้เยอะแค่ไหนแล้วก็ได้ตังค์เยอะไหมโอ้โหทุกคนดูตังค์ดูเวลขึ้นไม่เยอะเลยนะครับแสดงว่ามันน่าจะใช้ได้ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็จังหวะนี้ครับแคลิกอุ้ยแต่มัน lag จังวะเฮ้ยโคตร lag อยากเข้ามาแคลิกอยากเข้ามานี่โอ้โหเน้นแบบทำ damage ทุกคนทำ damage รัวๆใส่แคลิกเลยโอเคเอาดิมันไม่กล้าเข้ามาหาเลยทุกคนมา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 เข้ามาเข้ามาเฮ้ยแคลิกไม่กล้าเข้ามาทุกคนแต่ผมบอกเลยว่าสู้ไม่ได้แน่นอนเพราะว่าแคลิกโคตรไวแล้วก็โอ้โหแม่เจ้าเว้ยเวกเลือดเวลโอ้โหเวลเท่าไหร่ไม่รู้เวลโคตรเยอะอะไรอะไรผมเวลห้าเองอะไรจังหวะนี้เออโดนโดนเข้าไปโดนเข้าไปท่าสองท่าหนึ่งปุ๊บทำไม lag จังวะทุกคนขอไปในความ lag โดนเฮ้ยสู้ได้ผมว่าเฮ้ยเฮ้ยเผลอๆสู้ได้ว่ะเฮ้ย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 สู้แคลิกได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยโอ้โหทุกคน สู้แคลิกได้ไงวะเนี่ยผมเวลห้าเองนะเนี่ยเป็นไปได้ว่ะแสดงว่าทุกคนตัวนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับผมกับราคาแค่ สามหมื่นอ่ะใช่ไหมรู้สึกว่าแค่ สามหมื่น สู้แคลิกเวลเกือบเต็มได้อ่ะเป็นไปได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยมหัศจรรย์ว่ะทุกคนนี่ผมแบบโอ้โหเป็นไปได้เฉยเลยนะครับสู้แคลิกได้อะแล้วก็แบบเมื่อกี้ไม่ได้ใช้ท่า วี ด้วยนะครับไม่ได้เปิด damage เพิ่มนะครับแต่ก็น่าจะเป็นเพราะว่ามันโดนมาอยู่ในปะการังของเราแล้วก็ไอ้ท่าสามของเราหรือว่าสึนามิแน่เลยว่ะเอาเราดูใหม่ดิเราดูใหม่ดิเผื่อจะได้อีกทีเราดูใหม่ดิเราดูใหม่ดิเอาดิจังหวะนี้อืมเข้ามาดิเข้ามาดิไลกาลังไงเข้ามาเข้ามาโอ้โหเฮ้ย อย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยผมบอกเลยนะขี้โกงจัดอะขี้โกงแบบขี้โกงเลยอะขี้โกงแบบหืมเฮ้ยต้องระวังระวังเฮ้ยมาจังหวะนี้เข้ามาดิอ๋อเราต้องล่อศัตรูนะครับให้เข้ามาในวงให้ได้ว่ะในวงแบบปะการังของเราอ่ะเออเฮ้ยมิดผมบอกเลยเล่นสนุกจริงนะเนี่ย ไม่ใช่ไม่สนุกนะแล้วก็นี่เห็นไหมทำให้ตัวละครที่เป็นตัวบินนั้นตกมาได้ด้วยทุกคนโดนโดนแล้วก็ใช้ท่าต่อครับท่าต่อท่าต่อเอ้ยอย่าหนีอย่าหนีหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วไลก้ามาอีกแล้วไลก้ามาอีกแล้วไลก้ามาอีกแล้วโอเค โอ้ยจังหวะนี้เราโดนยิงไว้ทุกคนสวยแล้วเราโดนยิงเราโดนยิงเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงแปดวิเจ็ดวิสี่วิห้าวิทันไหมทันไหมโอ้ยหลังเข้าชิบหายหลังเข้าไม่น่าทันจบเลยแต่ผมว่าสู้ได้นะผมว่าเผลอๆสู้ได้อ่ะเอ้ยโอ้โหเรียบร้อยทุกคนแล้วทำไมภาพมันกากขนาดนี้วะเนี่ยเฮ้ยแปลกใจจังทุกคนตอนนี้เหมือนกับว่าเกมมันเป็นอะไรไม่รู้นะครับผมแล้วก็แบบมันทำให้ภาพแหลกไปหมดเลยอ่ะเออหรือว่าเป็นการอัปเดตตัวละครตัวนี้เข้ามาก็ไม่รู้อ่ะดูดิเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูดิอยู่ๆภาพก็กากว่ะเป็นไปได้ไงวะเนี่ยปกติแบบภาพไม่เคยกากนะผมตั้งภาพแบบสุดตลอด แล้วแบบอยู่ๆภาพก็กากขึ้นมาเนี่ยเป็นไปได้ไงเนาะเนี่ยกราฟิกอะเออไม่เป็นไรทุกคนอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเกมแหละไม่น่าจะเป็นที่คอมผมนะโอเคมาจังหวะนี้ครับผมไปต่อครับผมสึนามิเออสึนามิโดนเข้าตัวครับผมเอาสิสู้กันตัวต่อตัวหน่อยครับมามามาโอเคปะการังต่อปะการังต่อเออโดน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 ก็ไปดีท่าหนึ่งท่าสองเออสลับกันไปสอง ทุบเออทุบอืม เป็น combo หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าก็ทุบเข้าไปครับทุบเข้าไปเออโดนโดน บัฟอืมขี้โกงว่ะทำไปทำมาทุกคนขี้โกงจัดอะตัวนี้เนี่ยขี้โกงจริงนะมันแบบสามารถทำลายล้างได้เยอะมากเลยนะครับแล้วก็ตั้งแต่เมื่อกี้ที่เล่นแคลิกไปอ่ะชนะแคลิกเฉยเลยอ่ะแสดงว่านะครับทุกคนตัวนี้เนี่ยเล่นไม่ยากเลยนะครับแล้วก็น่าจะเหมาะสมสำหรับมือใหม่ที่อยากจะลองเล่นดูด้วยนะครับผมนะโอ้โหอ๋อว่าทำไมทุกคนนี่เซิร์ฟเมกา ping เยอะจัดแล้วก็โคตร lag เลยนะครับทุกคนขออภัยด้วยนะอยู่ๆได้มาเซิร์ฟเมกาเฉยเลยว่ะโอเคไม่เป็นไรครับจังหวะนี้โอ้โหเกม lag จริงว่ะ lag เพราะคอมหรือว่า lag เพราะอะไรวะเนี่ยไม่น่าใช่คอมผมนะโอเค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 หวังว่าคลิปจะไม่ lag มากก็พอโอเคขึ้นมาครับเห็นไหมดูดิภาพมันเป็นภาพกากเลยอ่ะเออจริงนะผมงงเลยภาพกากได้ไงทุกคน แปลกแปลกแปลกเดี๋ยวเราต้องไปลองดูที่เกาะแบบอย่างเช่นเกาะอิสลาเดมาร่าอะไรเงี้ยดูซิว่ามันจะภาพกากเหมือนกันหรือเปล่าเอามาดิมาดิมาดิ เออมาดิอินเซเนรอสเหรอมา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 เนี่ยผมมองว่ามันเป็นเพราะไอ้นี่แน่เลยอ่ะไอไอเขาเรียกว่าอะไรวะ ไอเนี่ยไอปะการังเนี่ยใช่เลยอ่ะเป็นปะการังแน่อ่ะเพราะปะการังอ่ะดูเหมือนว่าแบบมันเอฟเฟกต์มันเยอะอ่ะ มานี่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 เข้ามาใกล้ๆดิเข้ามาใกล้ๆดิเข้ามาใกล้ๆเออเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆเออโดนเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วสู้อินเซเนรอสได้ด้วยว่ะทุกคน ทำเป็นเล่นไปสู้ได้นะเนี่ย สู้ได้เฉยเอาดิเอาดิเอาหน่อยทีเดียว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 โอ้โห เฮ้ย ผมบอกเลยนะเมื่อกี้ถ้าอินเซเนรอสเข้าไปในกลางวงอ่ะสู้ได้แน่นอนยังไงก็สู้ได้ผมเชื่อเลยนะครับนี่เด็ดูดิโอ้โห แสดงตัวละครตัวนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับผมนะสุดจัดว่ะสุดเกินจะแบบที่เราคาดคิดเอาไว้อะนะครับสู้ได้นะแต่ว่าอาจจะเป็นจังหวะที่ผมพลาดด้วยนิดนึงเมื่อกี้นะครับก็ต้องขออภัยนะเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยไม่มี skill ที่แบบสามารถพุ่งเข้าไปหรือว่าสามารถที่จะโจมตีศัตรูได้ในระยะไกลเลยนะครับทำไม่ได้เลยนะโหเห็นไหมทุกคนตอนนี้มาที่แบบอิสลาเดมาร่านะครับผมผมบอกเลยว่าโคตรลื่นปื้อสมือลื่นเลยนะครับแต่ตรงเกาะโตเกียวนี่แบบโคตร lag เลยนะครับยังไงก็สามารถไปลองเล่นกันดูได้เลยนะครับสำหรับตัวละครตัวใหม่ตัวนี้ก็ถือว่าเกินคาดว่ะนะครับเกินคาดนี่คือไม่ใช่ในด้านของโมเดลอะไรนะในด้านของ skill นี่แหละมันขี้โกงอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับทุกคนก็ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับทุกคนนะสำหรับใครอยู่ในวันนี้ก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปวันนี้ก็ไว้เจอกันนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ